คนที่ ทำยามาฮ่ารุ่นเก่าจะ รู้ดี แล้วก็ น่าจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะครับ นอกจากปั๊มสองทีที่ชิ้นส่วนเยอะ แล้วก็ จุกจิกแล้วเนี่ย ตัวคาบูเองเนี่ย ก็ มีปัญหาไม่แพ้กัน ก็ด้วยที่มัน เก่านั่นแหละนะครับ แล้วก็ ถ้วยคาบูยัง ใช้ประเก็นอยู่ ซึ่งแน่นอนว่า ประสิทธิภาพ การรั่วเนี่ยมันยังไม่เท่า โอลิงนะครับ คือในบางยี่ห้อ เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบโอลิงกันหมดแล้ว ต่อให้เป็นรุ่นเก่าก็จริงอ่ะแต่เขาใช้โอลิงไง คือเปลี่ยนโอลิงมันก็จะจบเลย แต่ในยามาฮ่ารุ่นเก่านะครับ ยังใช้เป็นแบบกระดาษอยู่ อีกจุด หนึ่ง ถ้วยเป็นกระดาษไม่พอนะครับ บริเวณหน้าแปลนตรงเนี้ย ให้มองนะครับ จุดนี้กับจุดนี้ บริเวณด้านกลางเนี่ย การกดของมันจะ ไม่แน่น ไม่แน่นเพราะอะไร มันมาแน่นตรงจุดที่ขันน็อตเนี่ยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย หน้าแปลนตัวนี้มันโก่ง มันโค้งนะครับ มันก็เลยแน่นแค่จุดนี้ จุดนี้ แต่ตรงกลางเนี่ย มันโค้งหนีนะครับ เนี่ย มันโค้งหนี มันก็ทำให้ กดได้ไม่เต็มที่ ยังทำให้มีการรั่วซึมอยู่ บางคนก็ไม่อยากแก้ปัญหานะครับ คือเขาเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ในบางคันบางเคสมันก็จำเป็นจะต้องแก้ไขให้กัน เพราะว่า งบประมาณของแต่ละคนนะครับ มัน ต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าการแก้ไขเนี่ย แก้ไขแบบไหนนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วมาแล้วผมจะทาบให้ดูนะครับ ว่ามันโก่ง อย่างที่ผมพูดไหมนะครับ เนี่ยคุณเห็นช่องว่างหรือเปล่า ช่องว่างช่วงกลางๆนะครับเนี่ยช่องกลางเนี่ย จะมีช่องว่างอยู่ วันนี้มันไม่มีแดดนะครับ มันไม่มีแดดเนี่ย แต่มันจะมีช่องว่างอยู่ ผมจะทำยังไงดีให้มันเห็นแสง เดี๋ยวลองเปิดแฟลช เอาเป็นว่า เพื่อนช่างลองไปทาบกันเองนะครับ แล้วก็ยกสูงขึ้น ในแนวเดียวกับ แสงอาทิตย์นะครับ คือมองจากคลิปเนี่ย มันมันมองไม่ชัด แต่ถ้าเกิด ไปทาบเองนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ยทุกทุกที่เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ทุกที่เลย สี่มุมเลยมันจะมีช่องว่าง คือเวลาเราขันน็อตบีบเนี่ย มันจะแน่นแค่จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แต่บริเวณตรงนี้มันไม่แน่น มันไม่แน่น มันไม่แน่นนะครับ มันจะทำให้ประเก็นตัวเนี้ย มัน สัมผัสไม่แน่นนะครับ แรงกดมันน้อยนะครับ มันก็จะมีน้ำมันปิ่มๆซึมๆออกมาเวลารถสะเทือนอะไรอย่างนี้นะครับ รถสะเทือนตกหลุมมันก็กระชอกขึ้นมา แล้วมันก็จะมีซึมๆออกมานะครับ อันนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ นี่แต่ตรงเนี้ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่า แทบจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าจุดนี้มันงอขึ้นไป งอขึ้นไปนะครับ คือถ้าของอยู่ตรงหน้านะครับ คุณจะมองได้เลยว่ามันงอขึ้นไป จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันสูงขึ้น ตรงนี้ค้ำ ตรงนี้ค้ำ แต่ตรงนี้มันไม่กด ตรงนี้ก็ไม่กด ถ้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่ วิธีแก้ไข ผมก็จะมาแต่งนะครับ ตรงนี้มันแต่งไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่เราแต่งได้คือแต่ง ตัวถ้วยตัวนี้นะครับ แต่งเพื่อ ให้มันประกบสนิทที่สุด ก็คือตะไบชุดนี้ลงนะครับ ตะไบจุดนี้ลง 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 เพื่อให้ตรงนี้มันมันไม่ชน แล้วมันก็จะทำให้ ดันขึ้นได้สนิทมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนประเก็นใหม่ บางครั้งก็ต้องเพิ่มกาวบอลเข้าไปนะครับ ก็ได้ผลอยู่ แต่ต้อง ใจเย็นนะครับ ใจเย็นๆ เพราะถ้าตะไบมันมือเกินไปก็จะ เสียได้นะครับ ฝากไว้อีก เทคนิคหนึ่งนะครับ ก็ติดตามได้ทั้งใน เรียวนะครับ แล้วก็ใน ยูทูป นะครับ ชื่อช่องผมนี่แหละครับ บังมหาชัยโคราช จะสังเกตได้นะครับว่าที่เรา ตะไบไปเนี่ย มันจะมีเนื้อ จุดนี้ที่โดนนะครับ เนี่ยที่โดน ตรงนี้ตรงนี้ก็คือ เป็นมุมที่ มันโก่งมันโค้งขึ้นมานั่นเองเวลาเราตะไบเราทาบไปแล้ว ถึงจะโดนตรงนี้ก่อน ก็เราก็ตะไบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะกินถึงเนื้อนี้นะครับ แสดงว่ามัน เรียบเท่ากันแล้วมันถึงจะกินนะครับเราตะไบไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยจุดนี้ เริ่มกินแล้วนะครับจุดนี้เริ่มกินแล้ว แต่จะมีตรงนี้นะครับที่ ยังไม่ถึงตรงนี้จะสังเกตชัดเจนนะครับว่ายังไม่ถึงนะครับ ให้เราตะไบไปเรื่อยๆแล้วเราก็เทียบดูนะครับ เอาเวอร์เนียเทียบดู ใบเลื่อยก็ได้นะครับ เราส่องกับแสงอาทิตย์นะครับเราจะเห็นว่า มันจะมีช่องโหว่อยู่บริเวณที่มันนี้ที่มันกลมนี่นะครับเราก็จะใบตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลง เพื่อให้มันเรียบและกดขึ้นไปได้ ทั่วหน้านะครับ นึกถึงวิชาเรียนตะไบสมัยปวชช่างยนต์เลย ตะไบใบเป็นรูปโต๊ะ ตะไบเป็นรูปโต๊ะ เป็นรูปค้อนเป็นรูปอะไรอีกอะ ทำซีแคม หลายอย่างอยู่ เรียนช่างต้องมีหลักสูตรนี้ครับสูตรตะไบ ปรับหน้าผิวสร้างชิ้นงาน สังเกตดูนะครับ จุดพวกนี้เริ่มเรียบหมดแล้วเดี๋ยวเราเวอร์เนียเนี่ย เป็นตัวทาบกำกับดูแต่จะมีจุดนี้นะครับที่ยังไม่กินจะจุดนี้แหละที่มันชอบซึม ที่มันไม่ชน มันก็ไม่กดประเก็นนะครับ พอไม่กดมันก็ซึมออกได้ตัวนี้เราตะไบเพื่อปรับหน้าสี่มุมตัวนี้ลง เพื่อให้มันกดเต็มหน้านะครับตัวนี้ก็ ใกล้เคียงหมดแล้วเหลือแค่จุดนี้นะครับ ตะไบต่อไป ประเก็นคาบูรุ่นนี้ใส่ให้ถูกฝั่งนะครับ จริงๆมันพลิกซ้าย พลิกขวาได้ให้ยึดตรงนี้นะครับเสาตัวนี้ มาเข้ารู เข้ารูนี้นะครับ